สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับวันนี้ก็เช่นเคยเหมือนเดิมผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 21 ถึง 23 มิถุนายน 2567 อันดับแรกจะพามาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 75 บาท 45 สตางค์วันนี้ก็ยังปรับตัวลดลงไปอีก 1 บาทราคาท้องถิ่น 72 บาท 45 สตางค์ยางแผ่นดิบคุณภาพดีวันนี้ 75 บาทปรับตัวลดลงไปมากหน่อยที่ 2 บาท 41 สตางค์ราคาท้องถิ่น 72 บาทยางแผ่นรมควันชั้น 3 วันนี้ 75 บาท 64 สตางค์ปรับลดลงไปที่ 1 บาท 17 สตางค์ราคาท้องถิ่น 72 บาท 64 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 65 บาท 42 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยที่ 7 สตางค์ราคาท้องถิ่น 62 บาท 42 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 32 บาท 70 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 3 สตางค์ราคาท้องถิ่น 29 บาท 70 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 35 บาท 98 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 4 สตางค์ราคาท้องถิ่น 32 บาท 98 สตางค์ยางก้อนถ้วย DRC 65% ค้างคืน 42 บาท 51 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 4 สตางค์ราคาท้องถิ่น 39 บาท 51 สตางค์และยางก้อนถ้วยยางเครป 45 บาท 79 สตางค์ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 4 สตางค์ราคาท้องถิ่น 42 บาท 79 สตางค์นั่นเองครับก็ถือว่าดูว่าน่าจะเป็นขาลงอีกวันหนึ่งสำหรับยาง แผ่นและก็ยางน้ำยางสดนั่นเองครับอย่างไรก็เป็นกำลังใจให้นะครับเราก็จะพาไปดูการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศกันบ้างนะครับแนวโน้มจะเป็นเช่นไร